เราเลยไม่รู้ว่าพอเปิดเรียนเนี่ยเขาจะกลับมาเรียนอีกหรือเปล่ามันจะมีปัญหาอีก ก็คือถ้าสมมุติว่า ซึ่งพรุ่งนี้ผมต้องไปคนเนี่ยประชารัฐรับได้ไหมก่อน
ตอนนี้ประชารัฐรับได้ถ้าเกิดควอรันทีนก็คือมันจะมีอยู่หลังเก่าอยู่ก็คือรับได้อยู่ประมาณสามสิบ
สืบเราหรือว่าอะไรเป็นผู้ปกครองเขาก็จะติดตามไปหาพ่อแม่เขาแต่ในบ้านอยู่ค่ะ
ผมเลยบอกว่าอย่าให้ครูผมเสียสละมากเกินไปเลยครับครูผมก็มีครอบครัว มีคน ถ้าเด็กน้อยๆและเด็กตัวเล็กๆอาจจะต้องรบกวนชุมชน รบกวนชุมชน ว่า
มีมีผู้ปกครองท่านหนึ่งมีลูกสองคนยังเป็นคนยะลาครับ
คุณยะลา
ไป ไปเป็นครูสอนศาสนากับฝั่งมาเล
อยากจะจัดการศึกษาให้เด็กไทย เป็นโอกาสของเด็กครับเพราะเราเป็นหน้าที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนั้นเป็น หมายถึงว่าเด็กที่ข้ามไปข้ามมานะปหนึ่งก็มีญาติเรียนตรงนี้บ้างไหมก่อน
อ่า มีครับ
มีอยู่นะ
ไหนไม่รู้แต่มันอยู่ไทยแล้ว แต่ว่าเขาไม่บอกว่าอยู่ไหนนะเขากลัว
เรืออะไรนะภาษา มันจะมีอยู่ท่าเรือหนึ่งที่เขาสามารถผ่อนปรนให้ข้ามได้ แล้วต้องประสานกับสำนัก
ถ้าให้ผมตอบ ผมหมดปัญญาครับ
งานเรียน
ที่ได้คุยกันวันนี้ เราต้องการข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลบางส่วนนะในการที่จะได้ทราบว่ามีเด็กที่ ยัง อยู่ในประเทศมาเลเซียกี่คนคือเด็กจะมีสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่ไปชั่วคราวตามผู้ปกครองไปหรือไปธุระกับผู้ปกครองแล้ว มี ถิ่นฐานบ้านช่องอยู่ในฝั่งประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ชัดเจนกับอีกประเภทหนึ่งก็คือที่ตามผู้ปกครองไปประกอบอาชีพในประเทศมาเลเซียไปทำสวนยางบ้างไปทำสวนปาล์มบ้างแล้วก็อยู่ตามริมแนวชายแดนซึ่งข้ามไปข้ามมาเรียนอยู่ใน ฝั่งไทย ก็ได้มีการคุยกันก็คือในเบื้องต้น โรงเรียนจะต้องดำเนินการควอรันทีนหรือกักตัวนักเรียนทั้งสองกลุ่มนี้ไว้ที่โรงเรียนก่อน นะครับพอหลังจากนั้นกลุ่มที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในฝั่งประเทศไทยก็จะกลับไปอยู่บ้านพักของตัวเอง ส่วนกลุ่มที่ไม่มีบ้านพัก ที่ในฝั่งประเทศไทยก็จะกลับก็จะอยู่ประจำที่โรงเรียน อันนี้คือปัญหา ในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลวันนี้ข้อมูลเพื่อ ข้อมูลจากจำนวนนักเรียนแต่ละโรงเนี่ยเพื่อทำข้อมูลของงบประมาณไปยังสปท.